เฮ้ย อู้ นี่ครับคือ เออ คือตัวละ แจมครับ แจ๋วอุ้ยหลังแรกครับเอาละครับผม หลังแรกก็จัดให้แล้ว ครับผมก็สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามแลงๆครับผม นี่ พามาเบิ่งเหยื่อครับผมมื้อนี้ โอ้ยเหี่ยหมด นี่ครับ เหยื่อเฮา ปลาครับ ว่าสิเอาไปใส่ปลาไหลครับผมพี่น้องครับว่าสิลองเหยื่อย่างเบิ่ง เป็นปลาย่างเบิ่งครับ สิคือบ่สูตรนี้ มื้อนี้ก็บ่ได้ใส่เบิ่งหรอกครับพี่น้องครับ ค่ำย่างก็จักหานาทีนี่แหละเดี๋ยวไปใส่ครับผม เตรียมตุ่มไปแล้วล่ะเนี่ย โอ้เสียงคือจ้า นี่ครับเตรียมตุ่มไปแล้ว เนาะ ลองย่างปลาขาวเบิ่งครับ สิคือบ่ ปลาก็เป็นปลาที่ <laughs> เพิ่นว่าเอาไปใส่ได้ครับเสร็จผมแล้วเนาะ บ่มีไผเฮ็ดบ่มีไผกิน <laughs> ทดลองเบิ่งครับผม สิสู้เหยื่อหอยผมได้บ่ เดี๋ยวจั่งใดมาลุ้นกันยามเช้าครับผม ว่าสิหมานบ่เนาะ เริ่มใหม่แล้วไป ครับผมก็สวัสดีพี่น้องนะครับตอนเช้าๆครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ สี่ห้าสิบครับผม นี่ ตีสี่ห้าสิบเนาะ เป็นเวลาที่เรามายามปลาไหลครับผมพี่น้องครับ มาลุ้นเบิ่งเนาะ เหยื่อปลาย่างเฮามันสิโอเคบ่ สิสู้เหยื่อหอยผมได้บ่ <laughs> ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วครับผม มีอันใดก็ใส่อันนั้นเบิ่ง ลองๆกันไป เทื่อมันสิคือเนาะผมก็อยากรู้คือกัน นะครับ แต่ว่าใส่เหยื่อหอยมานี่ก็มั่นใจ ได้โต ช่วงนี้ เอ้ามื้อนี้ก็เป็นเหยื่อปลาย่างครับ หลังแรกของเราอยู่ต้นนานี่ละ เป็นหลังสุดท้ายที่ใส่ครับผมคือเอียงๆว่ะ เป็นได หอยแหกหมานเด้อหลังแรก โอ้ยเบาแท้ อุ้ย อู้ คือครับ คือ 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 โอ้ย หลังแรกแหกหมานเลยครับผม แจ๋วแบบนี้ เดี๋ยว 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 ใจเย็นลูกหลาน ผมนับก่อนเด้อครับผม โอ้ย หลังแรกครับ เอาละครับผม หลังแรกก็จัดให้แล้ว สี่แต้มครับผม แจ๋วเลย ปลาย่าง ปลาขาวย่างเด้อครับผม พี่น้อง แจ๋ว สุดยอดครับ สุดยอด โอ้ วางไว้สิลม ย่านบ่ได้เอา บ่ได้กินอีก นี่ เหยื่อปลาขาวย่าง ย่างแบบ เหิมๆเด้อครับผม บ่ต้องย่างให้มันสุกแฮง ให้มันมีกลิ่นไหม้นำจักหน่อย สูตรก็เบิ่งจากเขามาคือกันล่ะครับผม มาดู อีกหลังหนึ่งครับผม สระนี้ใส่สอง น้องหันขี่รถมา <laughs> เห็นกบตัวหนึ่ง โอ้ย คุกบ่ทัน จุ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  ขวยหนูครับพี่น้อง กล่องกับพ่อกล่อง เออ หลังที่สอง แหกหมาคือกันเด้อ โอ้ย เบาวิว อ้าว บ่เป็นหยังครับผม ใช้เบาวิว ปลาย่างเฮา ก็ถือว่าได้ผลดีครับพี่น้องครับ กลิ่นก็ยังอยู่เด้นี่ หอม หอม เอ๋มันหอมกลิ่นไหม้อะครับ เบิ่งเปียงนี่ ปลาย่างครับผม สี่แต้มละ นับบ่ผิดดอก ไป หมานครับ หมาน หลังแรกก็เอา แจ๋ว ฝนก็เพิ่งลงมาครับผม สอง สองมือที่แล้ว ฝนหนักเติบครับผม ตกแบบบ่เซาเลย หมดมือหมดค่ำ สำหรับผมก็ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับผมเฮ็ดให้ปลาไหลเขาดี มาใส่ช่วงฝนตก แต่ว่ามาใส่ก็ต้องเพื่ออัน ตุ่ม ถ่วมตุ่มนำครับ <laughs> ปลาไหลบ่ซั้นปลาไหลสิตาย เอ้า ฮอดรถแล้ว เดี๋ยวจั่งใดไปเบิ่งกันต่อครับผม หลังต่อไปเนาะ มาเบิ่งหลังที่สามครับผม ลืมใส่ไว้สระนี้เนาะ สระนี้ใส่เทื่อใดก็ถือครับ หลังที่สามสระนี้สระเดียวครับไอ้สระนี้หลังเดียวครับผม หนึ่งหลังแข็งๆ โอ้ กบจะแม่นท้าทายเนาะ <laughs> โอ้ยมาใส่ปลาไหลก็ เห็นพ่อแต่กบ บัดมือมาใส่เงี้ยพะนะ <laughs> ได้สองตัว มันก็คุบบ่ทัน หายจ้อย มาหลังที่สามเฮาลุ้นปลาไหลกันก่อน ชึบ ขอดไว้อย่างดี คือว่า โอ้ย หลังที่สามบ่เอาครับ คือบ่สู้หลังแรกเนี่ยวะ <laughs> ที่สามบ่เข้าอ่ะ จั่งซี้ล่ะครับผม หม้องใดมีก็เข้าครับ ใส่บ่ถูกหม้องมัน หม้องใดบ่มีมันก็บ่เข้าจั่งซี้ล่ะ แล้วแต่อารมณ์มันนำล่ะ <laughs> บัดหลังแรกนะอาญะอยู่ เขาจนตกใจ ฟ้าก็เริ่มสิแจ้งแล้วครับตีห้าแล้วตอนนี้ ตีห้าตรงเลย ไปไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง คืนนี้อีก หกหลัง ครับผม มาเบิ่ง อยู่นี่ใส่ไว้สองครับ ฟ้าก็ค่อนสิแจ้งแล้วเนาะ ตีห้าตีห้าน้อยๆครับผม นี่ พุ่นน่ะเขียดอีจิก มันพอมัวอยู่อะ มา ออกเบิ่งเบิ่งเจจิกครับ <laughs> คือบ่ วาย บ่เข้าครับผมพี่น้อง ไอ้ยา เอาล่ะเด้อ <laughs> เริ่มบ่เข้าละ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งรุ่นอีก อยู่พุ่นครับ อีกหลังหนึ่ง สระเดียวกันนะครับตัวนี้มันเป็นสระหลอดเงาจักหน่อย ไป <coughs> อยู่ใกล้นี่แหละครับ ทดสอบเบิ่งเนาะครับผมเหยื่อปลาย่าง แต่ว่าก็เข้าแล้วแหละ ได้ฮู้แล้วแหละว่ามันเข้า แต่ความรู้สึกก็บ่สู้อั่นหอย ปานใด <laughs> จากความรู้สึกเนาะ ปลานี่เอาไว้ใส่กบดีกว่าปลาสดนี่ หลังนึงครับ อยากลงกัน ฮึบ โอ้โห ให้มาใส่มุนเอเล่ เอา หลังนี้เป็นได มาแน่เด้อปู่ เอา ฮึบ เอ้ย ได้ผลอยู่ครับปลาย่าง สสสองสองครับ โอ้คือดินแห้งเด้ อย่ามันออกเอาให้เบิ่งจักคราวซ้ำได้ โดนเทื่อ แมงตับเต่าก็หลาย สองแต้มครับผม ไปบาดนี้ เหลืออยู่ หนึ่งสองสามสี่เหลือสี่หลังครับผม ยามมาแล้วก็ หกบ่หกหลัง ลุ้นกันต่อครับผมอีกสี่หลังสุดท้าย ไปครับ ครับผม โอ้เสียงนก ฟ้าสว่างแล้ว ฟ้าสว่างที่พุทธไธสงครับผม <laughs> เขตพื้นที่พุทธไธสงเด้อครับผมอยู่นี่ มา หมายเก่าเฮาที่เก่า ต่างแค่เวลา โอ้ย เป็นจังไดหลังนี่ บ่เวินแล้ว บ่เวินอีหลี บ่เข้าอ่ะเฮ้ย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 มื่นมื่น เบิ่งอีกหลังนึงครับผม อยู่นี่ใส่ไว้สอง ใส่ไว้สองหลัง <coughs> โอเคอยู่นะเหยื่อปลาย่าง เขาก็เขาหลายๆตัว บัดบ่เขาก็บ่เขาเลย ชึบ เบา เบา และก็ไม่เข้า เลย <laughs> ยา บัดบ่เข้าบ่เข้าเลยครับ โอ้ยกินก็ยังหอมๆอยู่เด้ปลาแม่ เบิ่งบรรยากาศกันไปครับผม เสียง นกไก่หน้าดิ นกอีหลุ่ม โอ้ย คักแท้ดอก ไป สองหลังสุดท้ายเราจะได้กลับบ้านไปสรุปคะแนนครับผม <laughs> ไปครับ ครับผมพี่น้องครับสองหลังสุดท้ายแล้ว อยู่หันหลังหนึ่ง อยู่ทั้งพี่หนึ่งหลังครับผม เอาหลังนี้ก่อนเนาะ สองหลังละสองหลังสุดท้ายละ เออ โอ้น้ำตัวนี้ <laughs> ย่างลงน้ำเสย สู่เขาว่าหลังนี้ว่าอะไร ว่าอย่างไร ม้วนไว้อย่างดี คุณเด้ โอ้จับเบิ้งนี่ <laughs> แม่งจับเตาครับผมดิ้นแท้ๆๆอยู่ ตาย ย่วงเลย แล้วก็เอียงงูตัวนี้ บุ่มเบี้ยวความตุ่มเบี้ยว โอ้ย แนวใหญ่เขาบ่เขาเด้ เป็นร้อยครับผมแมงตับเต่า ไปปล่อย ไปสรุป ถ้าแมงตับเต่าเขานี่แสดงว่ามันมีกลิ่นครับ กลิ่นที่ โอเคเลย แมงตับเต่าก็มาเข้ามาตมมาตอมดี คือมันทางผ่านมันบ่ฮู้บ่จัก <laughs> ห่วย เอาหลังสุดท้ายครับ <coughs> ลุ้นดูด้วยกันหลังสุดท้ายของเรา จะเข้าหรือเปล่า โอ้ หมอเบียด อืม ห้อยลงมาใส่มันอันเนี้ย สู้เขาได้ลูก สู้เขาได้ลูก อ่า เหยื่อลอยครับผม เหยื่อลอย ไอ้ คือตัวละ แจมครับ แจ๋ว กี่ตัวประมาณสามหรือสี่ครับผม สามหรือสี่ แก้วแก้วลังสุดท้ายแก้วเลย สุดยอดครับ เหยื่อปลาขาวย่าง เบิ่งเหยื่อเฮาเด้อพี่น้องเลย เทให้เบิ่ง หมุนแล้วแหละ เพราะว่าหยอกคักหยอกแน่ จักตัว ไม่ทราบ <laughs> หาบ่บ่หากะซี่ครับผมพี่น้อง <coughs> ผลประกอบการวันนี้ เดี๋ยวไปดูว่าเข้ากี่หลัง ครับ พอได้กินเนาะ ผมเฮ็ดงานประจำนำครับผมโดนๆเทื่อจะสิได้ดักให้เบิ่ง แต่ก็สิพยายามหาเวลาให้ มาดักให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม เอา ตอนนี้ผมก็ได้สร้าง <laughs> Facebook Fanpage แล้วครับผม ชื่อเดียวกันเลยกับชื่อช่อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามนำครับผม ผู้ใดที่สะดวกทาง Facebook Fanpage เพิ่งลงได้สามคลิปนี่แหละวะ จำบ่ผิด <laughs> โอ้ย บัดมันสิเข้ามันเข้าเป็น เป็นจุ่มครับผม บ่เข้ากระจายไหม เบื้องหลังบ่เข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลังเข้าสามหลังเอง เอา เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านครับ สามหลัง หอยมีดไปก่อน อืม ไป หาง หางโผล่ เอาเงียบแล้วตรงนี้ ไปครับ เบิ่งอยู่บ้านกัน โอ้ย หมดขึ้น ครับผมก็ มาเบิ่งผลงานนำกันครับผม เข้า สามหลัง บ่เข้าทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหลังครับ เดี๋ยวมาเทเบิ่งเนาะ แล้วก็สิชั่งให้เบิ่งนำครับ ถังนี้ ประมาณสี่ขีดห้าขีดครับ อืม ถังนี้ห้าขีดครับ อ่ะ เดี๋ยวเทเบิ่งครับผม ตั้งกล้องจะเข้าครับ เอา เดี๋ยว จากหลังหน่อยไปก่อนเนาะ หลังนี้ สามครับ แมงกับเต่ากะหลาย แม่นสามบ่ล่ะ โอ้ย ตาฝาดสองตัวครับ แมงกับเต่าก็มี เนาะ หลังนี้เลย หลายตัวอยู่ครับ ประมาณ สี่หรือห้านี่แหละ ปึ๊บ แมงกับเต่า หลังสุดท้ายหนักคือกันครับหลังนี้ หนักตึงเลย เห็นบ่ ปึ๊บปึ๊บ หมดแล้ว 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 ใส่สวยเลย หลังสุดท้าย อ่ะ บานนี้ หมานอยู่เด้ หลายเติบอยู่ครับ เก้าหลัง แต่เข้าสามหลัง <laughs> สามหลังได้ขนาดนี้ครับผม ถ้าเข้าสู่หลังสิขนาดใด เอาเดี๋ยวสั่งให้เบิ่งครับผมพี่น้อง วางไว้ก่อน อึ๊บ วางถึงจะสั่ง อย่าขวมเด้อ อย่าขวมการเก็บ <laughs> เอาครับผม เนาะผลงานเรา ถึงแมงตับเต่าถึงอีหยัง บางหันสั่งถังสีครับ ได้ ได้ตรงนี้ครับ ห้าขีด โอ้ย ประกาศยังดอก <laughs> ตรงนี้ก็ โอ้ย เดี๋ยวให้รถไปก่อนครับ <laughs> เอารถไปแล้วครับ งานถังสีอยู่นี่เนาะ นับจากนี้มาฮอดนี่ครับ ก็ประมาณบ่ฮอดโลดอกครับ เก้าขีด เบิ่งดีๆแล้วเนาะ เก้าขีดครับ เกือบโล แต่ใส่สวยครับ พอได้ผัดเผ็ดเลย นี่ครับเตาก็มี อุ้ย แต่ว่าตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้ถือแหลมนี่หว่า โอ้ หลอดแหลมมาได้ครับ มาเข้าตุ่มเฮา <laughs> เอาครับผมพี่น้อง ประมาณเก้าขีดเนาะ เนี่ยก็เป็นปลาย่างครับผม ปลาย่าง ปลาย่างได้ผลดีอยู่เด้ เอา ตุ่ม ตุ่มเกาหลังนะครับผม ก็สิได้ไว้ส่ำนี้แหล้วครับผม มื้อนี้ คลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้ละ พอได้กินครับผม หาพอได้กินเนาะ ถ้ามีหลายก็คือสิเข้าหลายอยู่ ตุ่มบ่ทันได้ผลิตต่อ บ่ทันได้ผลิตอีก อาจสิซื้อเอานั่นแหละ <laughs> ถามว่าเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้ครับผม มันบ่ค่อยมีเวลาเนาะ ขนาดเวลาดักยังบ่ค่อยมีครับผม เอาคลิปนี้ก็ก็สิได้ขอตัวแล้วครับผม มาคลิปนี้จั่งใดก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามครับผม แล้วก็ฝาก Facebook Fanpage ครับผม เพิ่งลงคลิปได้สามคลิป มักช่องทางใดก็เข้าไปติดตามช่องทางนั้นครับผม ฝากไว้นำครับ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าแล้วครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ใส่สวยครับตัวนี้ ไปกัดยัง แมงตับเต่านี่กัดปลาไหลดีกันตัวเนาะ ไป